สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องรถสวยโอนได้ขายถูกมีรถคันใหม่มาแนะนำนะคะ ปี สองพันสิบสาม Suzuki Ertiga เครื่อง หนึ่งจุดสี่ จี เอ็กซ์ โฉมปี สิบสามถึงสิบแปด ตัวท็อป รถมือเดียว รถสวยมาก ไม่มีชน ตกแต่งสวย รุ่นท็อป รับประกันรถสวยไม่มีชน น็อตเดิมไม่มีขยับเลย ตกแต่งไปเยอะทั้งภายนอกภายใน ชุดแต่งตรงรุ่นของตัวเมืองนอก แม็ก LENZO แท้ ภายในตกแต่งแนวครอบครัว รถสวย น่าใช้มากๆ ขับดีมากๆ รถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดง นัดดูรถสุขุมวิท หนึ่งร้อยเจ็ด แบริ่ง สนใจโทร ศูนย์ เก้า หก แปด สาม หก สาม แปด เก้า หนึ่ง ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท